ผมบอกได้เลยนะคุณนะถ้าคุณใช้สมองคุณไม่ต้องใช้เงินเลย ผมโฆษณาไม่ผิดเลยวันนี้ที่เขียนลงมาเนี่ยจาก0 บาท ลูกศิษย์ของผมทำได้เยอะแยะไม่ใช่ผมทำได้คนเดียวลูกศิษย์ผมทำได้เยอะแยะไอ้ตัวเนี้ย0 บาทผมเริ่ม0 บาท ศูนย์เลยแต่ใช้ power ของการขายของออนไลน์ การพูดกับกล้องและมีอะไรอีกที่ข้ออะไรนะเมื่อกี้นี้ คุณรู้ไหมกุญแจคืออะไรทำไมตัวนี้มันขายได้25 ล้าน โดยผมไม่ลงทุนอะไรเลย ทำไมรู้ไหม ข้อ8คือคำเฉลยของคำว่า ขายอะไรดีวะ อันนี้คือหัวใจเลยเป็นคำถามยอดฮิตของยุคนี้ขายอะไรดีวะ กูขายอะไรดี ผมบอกได้เลยนี่คือคำถามคำตอบที่ถูกต้องที่สุดใครบอกคุณครับตอบอันที่มันต่างจากนี้คือเขาตอบผิดหมด วันนี้สอนคีย์แพงเลยกล้องมาใกล้ๆหน่อย วันนี้สอนคีย์แพงขอคนละ1แชร์ คำตอบของคำว่าขายอะไรดีวะ มันจริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเปลี่ยนไปตาม ความต้องการของคนเปลี่ยนไปตามปัญหาของคน เพราะฉะนั้นจะตอบคำถามนี้ให้มันเป๊ะเนี่ย โอ้โหแม่งแบบ
อืม
มันจะต้องแล้วแต่แบบช่วงไหนคุณมาดูถามตอนไหนอะ
อืม
แต่คำถามนี้มันตอบได้อันเดียวเลย ขายตัวเอง
อืม
ขายสินค้าอะไรขายตัวเองให้ได้ก่อน และนี่เป็นเหตุผลที่เจ้าตัวนี้ผมขายได้25 ล้าน
อืม
แล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นการขายแล้วเห็นแก่ตัวนะ
อืม
คือได้กันหมด
อืม
ผู้ซื้อก็ได้ คนที่เป็นผมเป็น partner ก็ได้โอ้โหเขาไม่เคยขายของได้เยอะขนาดนี้ แล้วผมเองก็ได้อะผมยอมรับจริงๆผมก็ได้แต่ผู้ซื้อก็ได้เพราะว่าเขาได้ของดีในราคาที่ ย่อมเยาอ่ะเขาไม่ต้องไปสั่งซื้อจากเยอรมนีตัวละ30,000 กว่าบาทผมเองก็สั่งนะแต่กูยังไม่เห็นของเลยจนป่านเนี้ยจนให้ลูกศิษย์ไปละ <laughs> จนให้ลูกศิษย์ที่เยอรมันไปละ
อืม
เพราะว่าเอากลับมาไม่ได้เว้ยมันวุ่นวายเหลือเกิน ก็เลยให้เขาไปแล้ว แต่ว่าผมไปกองกระโดดมาแล้วคุณภาพมันไม่หนีกันเลย มันไม่หนีกับเจ้าตัวนี้เลยแล้วก็สามารถที่จะโดดแบบคือ อ๋อเดี๋ยวมีข้อ8ข้อ8นี่ก็เด็ด พวกนี้ผมให้กุญแจทั้งนั้นเลยนะเว้ยให้คีย์ทั้งนั้นเลยนะเว้ย คุณแชร์ให้หน่อยได้ไหมไหนมองกันใกล้ๆหน่อย มองตากันใกล้ๆหน่อยว่าคุณจะแชร์ให้ผมไหม <laughs> มองตา
มองอยู่นะ
ไม่กดดันเลย
สะกดจิตสะกดจิต
เอาสัก 6,000 ดีไหมมองตากันใกล้ๆโอเค วันนี้นะ คือผมอยากจะสอนนี่เพราะว่าเห็น อ้าวเราเมื่อกี้ผมก็ไปเจอที่สมุยกับผมก็เจอแม่บ้านเจอยามเจอ คนต่างๆที่นั่นน่ะที่แบบว่าเริ่มจะเดือดร้อนละเริ่มจะรู้ตัวแล้วว่า
อืม
เฮ้ยถ้าเกิดไม่เป็นอย่างนี้นานๆเนี่ยคุณรู้ไหมสมุยนี่แบบ
อืม
ร้างเลยตอนเนี้ยแล้วก็เขาเคยรุ่งเรืองไงสมุยนี่แบบแต่ก่อนนี่คนฝรั่งเข้ามานี่แบบ
ใช่
มหาศาลเลยอ่ะ เครื่องบินเข้าที่สมุยวันละ67รอบ ตอนนี้เหลือไม่กี่รอบ
รถติดด้วย
อืม
โอ้จริง
นะ
รถติดด้วย
รถติดแต่ส
ใช่
โอ้โห
มุยรถติด
รถติดบนสมุย
เกาะสมุยนำภูเก็ตด้วยซ้
ใช่
อืม
แต่ตอนนี้
มีคนบอก หล่อมากค่ะ แชร์ค่ะหน้าอาจารย์ชัดมากโอเค นี่เร็ว
ำอืม
ไปแชร์หน่อยเร็ว ต้องสะกดจิตหน่อย
กดจิตกดจิต
โอเค เมื่อกี้บอกขายตัวเองใช่ไหม
ใช่
โอเค
ข้อที่เก้า
ขายตัวเองข้อที่9นะ ขายตัวเองคืออะไรเดี๋ยวต้องบอกนิดนึง เวลาคุณขายตัวเองหมายความว่าอะไร เวลาเราจะชอบใครคุณนึกภาพก่อน เวลาคุณจะ คุณนึกภาพเวลาคุณ ไม่ชอบใครคุณซื้อของจากเขาไหม
อืม
เวลาคุณไม่ชอบใครคุณซื้อของจากคุณไม่ซื้อของจากเขา ต่อให้แม่งขายถูกแค่ไหน ต่อให้มันของดีแค่ไหนกูก็ไม่ซื้อต่ออาหารมาอร่อยแค่ไหนกูก็ไม่กิน ถ้าคุณไม่ชอบหน้าไอ้คนขาย ผมบอกแล้วนะคุณควรจะเอาหน้าออกกล้องเพราะอะไร เพราะว่า คือคุณไม่ต้องอายด้วยนะว่าคุณหล่อหรือไม่หล่อไม่สวยไม่อะไรเดี๋ยว จริงๆแล้วเนี่ยคนมันมองข้ามเรื่องพวกนั้นได้ ลูกศิษย์ของผมตั้งหลายคนนะที่รุ่งมากเลยรวยมากเลยก็ไม่ได้แบบเลิศเลอไปดู ช่างม่อนของแพรเนี่ยมันก็ดู <laughs> เขาก็ดูเป็นเขาก็หล่อแบบของเขานะจริงๆเขาก็มีเท่แบบของเขานะผมไม่ได้บอกเขาไม่หล่อแต่เขาเท่แบบของเขาอ่ะเขามี character ใช่ไหมลูกศิษย์ของผมคนนี้เก่งมาก ขายมอเตอร์ไซค์เอ้ยซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่ขายหนังสือด้วยขายหนังสือแบบสูตรการซ่อมเนี่ยหนังสือแม่งเป็นถ่ายเอกสารมาเลยเว้ย
หนังสือที่ไม่มีใครทำ
<laughs> ถ่ายเอกสารมาน่าจะยืนถ่ายเองด้วยนะแม่งแบบ
ถ่ายเองเขาปิดเครื่องบินที่บ้านเลยนะ
เป็นเครื่องเป็นที่บ้าน
ใช่
แล้วก็
เย็บเองด้วย
เย็บเองส่งไปรษณีย์เอง
ใช่
ขายเล่มละพันกว่า
ฮามาก
แต่ได้เป็นล้านอ่ะได้หลายล้านอ่ะกูว่าได้หลายล้านแน่นอนนะเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้น
เล่นมาเป็นพัน
เล่มละพันนี่คือแบบว่าลงทุนถ่ายเกงกระดาษแม่งเล่มละ20
สอง
บาทผมว่าไม่เกิน
ไม่ถึงไม่ซ้ำ ไม่น่าถึง
10 บาท 10 บาทไม่ถึงอ่ะแล้วแต่ว่าเขา
10 บาท
add value ไงเขาเพิ่ม
พัน
value งั้นเป็นพันขายเล่มละเป็นพันคนสั่งกันเต็มเลย
มูลค่า
สูตรการซ่อมมอเตอร์ไซค์ คุณคิดดูแล้วคุณคิดว่าของคุณมันเจาะ กลุ่มแคบเกินไปเหรอคุณคิดว่าของคุณกลุ่มแคบเกินไปเหรอ คุณลองดูเดี๋ยววันๆคุณเจอกลุ่มคนซ่อมมอเตอร์ไซค์กี่คนกูยังไม่เคยเจอสักคนนะแต่ว่าวันๆผมไม่เคยเจอพวกนี้แต่ทำไมไลฟ์ที่ลูกศิษย์ผมแม่งไลฟ์ทีแม่งมีคนดู 2-3 พันคนกูงงมากเลยประเทศนี้มันมีคนซ่อมมอเตอร์ไซค์ถึง 2-3 พันคนเหรอเนี่ย แต่คุณต้องแปลกใจมากเลยนะ คุณจะต้องแปลกใจมากว่าคนไม่ต้องการเรื่องแบบนี้ประเทศนี้มันใหญ่มากแล้วรวมประเทศลาวอีกคนลาวก็ฟังของเราคนเขมรก็ฟังของเรา
ชา
คนกัมพูชาก็ฟังพม่าบางคนก็ฟัง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีโลกนี้โลกออนไลน์นี่มันใหญ่มากแล้วคนไทยที่อยู่เมืองนอกก็เพียบใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณทำเนี่ยอย่าคิดว่า มัน อย่าคิดว่ามัน เล็กเกินไป ให้โอกาสหน่อย แล้วก็ ให้อารมณ์มันเป็นการลองอ่ะเข้าใจป่ะแต่ทุกครั้งที่คุณออกกล้อง ให้จริงใจนี่คือการขายตัวเองจริงใจแล้วก็ให้คุณค่าอะไรบางอย่างนี่คือคีย์ ให้คุณค่าอะไรบางอย่างให้คุณค่าเป็นความบันเทิงก็ได้ให้เป็นความรู้ก็ได้แต่ถ้าดีที่สุดคือเอาสองอันบวกกันอ่ะ เพราะว่า ผมให้เป็นความรู้เป็นหลักใช่ไหมแต่มันก็ต้องไม่น่าเบื่อถ้าผมให้มันแล้วมันน่าเบื่อคนก็ไม่อยากดูอ่ะ ใช่ไหมล่ะ อ้ออีกอย่างหนึ่ง ข้อที่อะไรละข้อ8ข้อ9ข้อ9คือ ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกตอนนี้ถ้าคุณมีสินค้าขายอยู่แล้ว นึกอะไรไม่ออกตอนนี้ ให้สาธิตการใช้ สาธิตการใช้ เราคือเวลาคุณบอกประโยชน์เนี่ยมันดูเหมือนการขายใช่ไหมล่ะสมมุติว่าถ้าผมบอกนี่ทุกคนมาดูนะ แทมโพลีนเนี่ย อันนี้นะประโยชน์ของมันนะคือคุณออกกำลังกายแค่10นาทีกระโดดมันแค่10นาทีคุณก็แหกแล้ว มันพอๆกับวิ่ง30นาทีเลยเนี่ย งานนักวิจัยบอกคำว่านักวิจัยก็ขายได้เหมือนกันนะคืองานวิจัยเวลาคุณมีคำว่างานวิจัยมานี่มันขายได้ทันทีเลย แต่ต้องชัวร์ก่อนนะว่ามันมาจากงานวิจัยจริงๆผมก็จะพูดถึงคำว่านาซาเพราะอันนี้เป็นงานวิจัยมาจริงๆนะเวลาผมบอกประโยชน์ นาซาให้อันนี้ก็ให้เป็นข้อ9เลยแล้วกัน ถ้าคุณมีอ้างผู้เชี่ยวชาญอ้างงานวิจัย มันช่วยทันทีคุณอัพราคาได้ทันที คุณทำให้คุณแตกต่างจากคู่แข่งทันที เป็นอันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายอันเดียวที่นาซา รับรอง นาซาให้นักบินอวกาศของเขาใช้เองเลย นาซาให้นักบินคราวนี้พอคุณอ้างงานวิจัยอ้าง expert อ้างผู้เชี่ยวชาญ อัพราคาได้ทันทีแตกต่างจากคู่แข่งทันที ไอ้ที่น่าเบื่อที่สุดคือแม่งคนขายของเหมือนกัน คนขายของเหมือนกันแล้วกูอัพราคาไม่ได้แล้วมันตัดราคากูอีกที่มันน่าเบื่อที่สุดตรงเนี้ยในออนไลน์อ่ะ หลีกเลี่ยงของประเภทนั้น
อืม
โอเคป่ะหลีกเลี่ยงของประเภทนั้น คือในที่สุดแล้วนะเป้าหมายที่ผมจะสอนพวกคุณนะเป้าหมายสุดท้ายมันคืออะไรรู้ป่ะ คือหลังจากคุณฝึกการขายเองแล้วเนี่ย เป้าหมายสุดท้ายมันคือคุณมีแบรนด์ของคุณเอง มีสินค้าที่เป็นแบรนด์ของคุณเอง เข้าใจป่ะนั่นคือเป้าหมายสุดท้ายแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยฝึกการขายไปก่อนไม่งั้นอย่าไปสร้างแบรนด์อะไรขึ้นมาที่แม่งไม่มีใครรู้จักแล้วคุณต้องมาโปรโมทแบรนด์นั้นนะ เวลาคุณสร้างแบรนด์ที่ไม่มีใครรู้จักแล้วมาโปรโมทแบรนด์นั้นไม่เหนื่อยไหมอะเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เข้าใจว่าเหนื่อยมากต้องมานั่งเริ่มใหม่อะ แต่ละแบรนด์ไหนที่หน้าที่คนติดตามจำได้เร็วที่สุดป่ะคือหน้าคุณอะ ทำไงคนแม่งจำหน้าคุณได้จำหน้าจำชื่อและจำว่าคุณให้อะไรเขาสามอย่างเนี้ยจำหน้าจำชื่อและคุณให้อะไร นี่คือการขายตัวเองติดแต่คราวนี้คุณขายได้ตลอดชีวิตอะ ขายอะไรก็ได้ตอนนี้คราวนี้เนี่ยมีอะไรมามันก็ขายได้หมดอะ เพราะว่าหรือว่าคุณชอบอันไหนไม่จับอะไรก็เป็นทองหมดผมขายอะไรบ้างวะขายหนังสือนี่ก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหม ขายหนังสือ ขายเข็มขัดดัดหลังที่มันจับต้องได้นอกจากบางคนอาจจะนึกว่าผมเป็นแค่ที่ปรึกษาใช่ไหมที่ปรึกษาด้านธุรกิจหรือว่าเป็น ทำกลุ่ม VIP coaching หรือทำออนไลน์อะไรที่จับต้องไม่ค่อยได้มันจะต่างจากคุณ แต่ไม่ใช่นะ ผมขายของที่มันเป็นเนี่ยนี่25 ล้านขายลำโพงขาย <laughs> อะไรไปเยอะแยะไปหมด
โทรศัพท์
แล้วก็ขายโทรศัพท์ขายอะไรตั้งเยอะตั้งแยะแต่ก็พอแต่ผมบอกได้เลยทุกอันมันกำไรหมดเลยอะ แล้วผมไม่ต้องลงทุนด้วยขายโทรศัพท์มี่อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ลงทุนอะไรนะก็เป็น partner ของเขาแล้วก็ถึงเวลาผมขายให้คนก็สั่งของจากใน inbox ของผม แล้วก็ ผมมีคนที่จัดการส่งให้หมดเลยก็คือคนที่ผลิตคนที่หรือว่าเป็นตัวแทนเขาก็จัดการผมเป็นคนที่โปรโมทอย่างเดียว แต่คนเชื่อเครดิตผมเพราะผมเขารู้ว่าผมไม่ เสี่ยงเอาชื่อเสียงของผมมาโปรโมทอะไรของห่วยเข้าใจว่าผมไม่เสี่ยงเอาชื่อเสียงของผมมาคนเชื่อใจผมแล้วอะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ผมบอกคุณต้องขายตัวเองก่อนให้คนเชื่อใจคุณสักพักหนึ่งคราวนี้ พอคุณเชื่อใจคุณแล้วเนี่ย คุณจะขายอะไรก็ได้ ใช่ไหมจำหน้าจำชื่อคุณจำชื่อผมได้ไหมเนี่ยตกลงจำชื่อผมได้ไหม
น่าจะได้นะ
บัณฑิต อึ้งรังษีจำได้ยัง <laughs> บางคนก็จำไม่ได้นะบางทีอันนี้พี่อันนี้ผมจะบอกความลับเคล็ดลับให้ ที่ผมสอนลุงอะ แต่ตัวเองแม่งไม่ทำแต่ลุงมันทำ <laughs> ตัวเองมันไม่ค่อยทำ คุณอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมคือผู้ชายมันทำแล้วมันแปลก
พูดชื่อเต็มออกมา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอก ผู้ชายมันทำแล้วมันแปลกแต่ผู้หญิงทำมันน่ารัก
อืม
เข้าใจป่ะอยากรู้ไหมอยากรู้โอ้โหแบบวิชาแพงมากเลยนะเว้ยวันนี้สอนสร้างแบรนด์เลยนะเว้ย คืออะไร คืออะไรรู้ป่ะ แหมคนนี้บอกอาจารย์น้องต้น <laughs> อาจารย์น้องต้นน่ารักมากน่ารักมากนี่คนรู้จักเป็นแฟนพันธุ์แท้วันดีแฟนพันธุ์แท้ หมายความว่าอะไร คุณสังเกตไหมเวลาลุงเขาแทนตัวเองเขาใช้เขาไม่ได้ใช้ผม เวลาผมแทนตัวเองผมใช้ผมใช่ไหมผม แต่คุณมันจะแปลกบอกว่าอันนี้นะ อาจารย์บัณฑิตนะ ชอบเล่นอันเนี้ย อาจารย์บัณฑิตนะ ทุกครั้งแม่งพูดอาจารย์บัณฑิตมันน่ารำคาญเข้าใจป่ะโอ้โหมันตั้ง4พยางค์อาจารย์บัณฑิตนะครับแต่ว่าจริงๆคุณรู้ไหมว่าทุกครั้งที่คุณพูดชื่อคุณออกกล้อง มันคือโฆษณาที่ฟรี เป๊ปซี่บริษัทเป๊ปซี่โค้กอะไรเงี้ย มันลงทุนปีหนึ่งเป็นร้อยร้อยล้าน เพื่อให้ชื่อเขาถูกพูดออกไปในกล้อง เนี่ยพวกคุณมาดู 4,000 คนนี้รวมกัน 5,000 คนเนี่ยสาม
อืม
กล้องเนี่ยรวมกัน 5,000 คนเนี่ยคุณคิดดูถ้าผมพูดตลอดอาจารย์บัณฑิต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 แม่งเหมือนกับกูโฆษณาแบรนด์ของผมอะแบรนด์ชื่อคุณอะคุณ get หรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณอะใช้กล้องให้เป็นประโยชน์พูดแต่ชื่อคุณอะตั้งแต่ชื่อต้องแตกต่างนะ นี่ยกตัวอย่างคนเนี้ย โหน่งอะนองหรือโหน่งเนี่ยมาโผล่หน้าหน่อยดิโผล่หน้า <laughs> โผล่หน้าหน่อยดิ
น้องชื่อฮันนี่
ครูฮันนี่ครูฮันนี่
<laughs> สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนชื่อนอง
ครูฮันนี่
แต่ก่อนชื่อนองแต่คุณต้องไปทำชื่อให้แตกต่างโอเคป่ะแต่ก่อนเขาชื่อนองตอนนี้ชื่อฮันนี่ตอนนี้ดังแล้ว
แม่
ตอนนี้ดังแล้วเมื่อกี้คนไลฟ์ทีหนึ่งคนดูต้อง400คน
500กว่าค่ะ
500โอ้โหสุดยอดโอเค
<laughs>
นี่แหละประเด็นคือเนี่ยอย่างฮันนี่เนี่ยชื่อ อย่างทอมมี่ก็เหมือนกันแต่ก่อนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวให้เมิร์กให้มาเอากล้องบ้างวันนี้ทอมมี่มาเยี่ยมเยียน
ครับ
แต่ฮันนี่แต่ก่อนชื่อนองผมก็บอกเฮ้ยต้องเปลี่ยนชื่อว่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้าชื่อไม่แตกต่างนี่คือจบ
ถูกแล้วอาจารย์บอกเฉพาะเจาะจงกว่านั้นอีกนิดนึงด้วยให้เขาได้ไหมเนี่ยอาจารย์
โอเค บ้าอะไร
น้องต้องมีชื่อฝรั่ง อันนี้แพงมากเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้เปลี่ยนชีวิตเลยนะคะไม่งั้นถ้าอาจารย์แบบอาจารย์พูดแค่ว่าน้องต้องเปลี่ยนชื่ออันนี้ก็อาจจะไปคิดถึงชื่อไทยๆเหมือนเดิม
ใช่ แล้วคนไท
ซึ่งก็ไม่แตกต่าง
ยชื่อไทยนะแม่งโคตรน่ากลัวเลย
โบราณ
เดี๋ยวเขาจะเอาชื่อมันต้องแตกต่างเว้ยเดี๋ยวฉันจะเอามนัชยาสับราบราบราอะไรแบบยาวๆอ่ะ
อ่า ที่จำไม่ได้
ใช่ที่คนไม่ยิ่งจำยากครับใหญ่
พูดไม่ได้
<laughs> ไม่เอาอะไรง่ายๆที่มันแบบมีคนเดียว
อืม
อืม
ถ้านึกอะไรไม่ออกนะจ๊ะไปที่ Google
อืม
โอเคไปที่ Google แล้วก็เขียนคำว่า English name เฮ้ยไม่เอาดีกว่ามันลึกเกินไปแล้วไปเรียน
เกิน
personal brand ไปเรียน <laughs> personal brand เดี๋ยววันนี้จะ ถ้าใครอยากจะเรียน personal brand นี้ผมแนะนำเลยนะ แนะนำเลยถ้าคุณอยากจะรุ่งในออนไลน์คุณจะต้องเป็นมีแบรนด์ที่แตกต่าง ผมจะสอนแบบลึกเลยว่าอย่างเช่นเวลาออกกล้องเนี้ย พูดชื่อคุณบ่อยๆสมมติลุงเนี้ยผมก็บอกคุณลุงนะขอคุณลุงนะไม่ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรกที่ลุงเบิ้ลยังไม่มีคนตามมีคนตามไม่ถึงหมื่นนะมีคนตามไม่ถึงตอนนี้หลายแสนแล้วมั้ง
เป็นล้าน
อะไรนะ เขาจะพูดคุณลุงคุณลุงคุณลุงตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ วันนี้มันเป็นการโปรโมทแบรนด์ที่ฟรี
อืม
ถ้าใครนะถ้าบริษัทไหนนะถ้าคุณดังแล้วนะมีบริษัทไหนจะให้คุณเนี่ยเข้ามาพูดชื่อเขาเนี่ย คุณต้องเก็บตังค์เลย
อืม
ใช่
ไม่คนมีคุณค่าทางการตลาดอ่ะคุณต้องเก็บตังค์เลยใครจะให้ผมเอ่ยชื่ออะไรเนี่ยอย่าง ลูกศิษย์ของผมแต่ละคนเนี่ยที่ผมจะโปรโมทเนี่ยผมคิดก่อนนะผมแบบไม่ใช่โปรโมททุกคนนะผมรู้ว่าเวลาผมพูดชื่อใครเนี่ยมีคุณค่าทางการตลาดแน่นอน
อืม
นิดหน่อยมันเกิดเพราะอย่างนี้เลยนิดหน่อยผมพูดแต่ก่อนไม่ได้ออกกล้องเลยเจ้านิดหน่อยอ่ะมันนั่งดูผมเนี่ยแล้วผมก็เลยแซวเขานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแซวอยู่นั่นน่ะคนแม่งตามไปถามว่านิดหน่อยแม่งคือใคร
ใคร
นิดหน่อยมันคือใคร
อยากรู้
อยากรู้ แล้วเขาไม่ได้ออกกล้องเลยนะเขานั่งอยู่ข้างหลังกล้องนี่ตลอดเลย นี่แต่ว่าชื่อของคุณหน้าของคุณนี่แหละคือสินค้าที่เจ๋งที่สุดในโลก แล้วก็เริ่มทำซะอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการขอบใจมากอันนี้
ค่ะ